เป็นลูกบอล ถ้าสีส้ม สีเงิน
อ่ะลูกบอลหมดเลย อือหือ เอาอีกเอาอีกเอาอีก อีกทีอีกที อีกทีดิ เอาเข้าเลย หนึ่งสองสาม ไม่ขี้โกงนี่หว่า สกายเชียว โอ้ไม่เข้าก็ไม่ต้องแล้วแบบเนี้ยโอเคตบมือ แล้วลูกโกะก็ลงรูได้ เอาลงรูได้อ่ะ สีส้มเอาสีชมพูที่สีชมพู สีชมพูดิ เอาสีเหลือง เอาสีฟ้า ชัยโย ผิดทางขึ้นผิดทาง ต้องไปขึ้นทางนู้นแล้วไรเดอร์มาทางนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไหนเล่นหนอนให้พ่อดูดิ เล่นหนอนให้พ่อดูดิพ่อถ่ายวิดีโอ หนอนมันเล่นไงหนอน โอ้ล้างมือล้างมือโอ้โห หนอนนะหนอนมันเล่นไงหนอน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบ สิบสิบสิบ ชูโอ้
เล่นรถไฟมาก
ต้องถอยหลังมาก่อน
เดี๋ยวเอาขาขึ้น
เอายางพร้อมยาง พร้อมยางนี่มองกล้องพ่อ
2
หนึ่ง
3 4 5 6 7 9 10 9 10
ชัยโย
โย หนูกำลังทำงานอยู่อ่ะ กำลังทำงานอยู่นะ กำลังทำงาน กำลังทำงานอยู่หนูก็เลยจ้างเดี๋ยวมันโดนนะ เดี๋ยวมันโดน สนุก แล้วเลยจ้างไหม มีการอันนี้
โอ้เยี่ยมไปเลย นู่นสีเหลืองนู่นสีเหลืองอยู่ข้างตรงที่เติมน้ำมันน่ะ สีเหลืองฟ้าน่ะอยู่ตรงสายเติมน้ำมันฝั่งนู้นน่ะข้างบ้านนู่นน่ะ นู่นดูชี้พ่อนู่นอยู่นู่นลูกบอลน่ะ น่ะอยู่ข้างตรงนั้นน่ะ น่ะลูกบอลสีเหลืองน่ะเห็นเปล่า เออเดินไปอีกเจอแล้วนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ ชูดเลย ชูด ชูดใส่ตัว หนึ่งสองพร้อมไหมพร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
จับแน่นๆค่ะ
แน่นๆค่ะ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
โทมัสจะออกเดินทางแล้ว
มันเดินทางแล้ว
ไปกันเลย
ไปกันได้
เย้
เย้
<laughs>
ได้นะ เราจะ
ปีนปีนสิปีนปีน ทับเท้าตัวเองแล้ว เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร ขึ้นทางไหนน้องโกะขึ้นผิด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใส่ก็เอาไว้ให้แม่ เอาไว้ที่แม่ก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10